อยากโดนช้อนแกงว่ะ จัดปาโพ
อยู่กับผมมิกสายลั่นครับ วันนี้จะมารีวิว เจ้า นี่นะครับ GXZ 360 เบอร์81นะครับ คันนี้ T81 นี่นะครับบรรพลเนี่ย เราจะพามาดูอะไรแต่งของเขากันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยครับ มาดูตรงข้างหลังกันก่อน นี่นะครับ ก็มีผ้ายาง แล้วมีใบปัดเลสแล้วก็มีอันนี้นะครับ นี่ สติกเกอร์นี่ โอ้สุดจัดนะครับนี่ ไม่ต้องพูดครับสติกเกอร์ แล้วมีนี่ครับ ถังลมนี้ก็เขาปัดเงาเอานะครับ ปัดเงาเอานะครับ ถังลมนี้ นี่นะครับ ท่อ อันนี้ก็ไตด่วนน่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ ไตด่วน นี่ครับ แล้วก็มี ทับทิมสีขาวข้างล่างก็เป็นสีแดงครับบังฝุ่น เข้าทรงเรียบร้อยครับแล้วก็มี ฝาครอบล้อนะครับ ซื้อมาเขาซื้อมาน่าจะ2,000 กว่านะครับ 2,000 กว่าๆนี่ก็มี ขาบันไดครับ แล้วก็มี ชายล่างครับ มีรอยร้าวนิดหน่อยครับ แต่ก็สวยอยู่นะครับ นี่ สเกิร์ตชายล่างครับ สปอยเลอร์ แล้วมีแก้มเงาครับ นี่นะแก้มเงา สองข้างเลยนะครับ แล้วขากระจกนะครับ นี่ไปปัดเลน นะครับ เงาเงาทั้งนั้นเลยนะครับ เนี่ย แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ นี่ครับ ลำโพงโทรโข่งนะครับ โทรโข่งนะครับ นี่ แล้วก็จะมี นี่ครับ ไอตัวนี้ที่จับประตูเลท1,000 กว่าครับ เท่าที่ผม รู้นะ แล้วก็มีนี่ฝาครอบป้ายทะเบียน นี่ครับ เรามาดูข้างบนกันนะครับ นี่ อันนี้น่าจะเป็น 6.5 นิ้วนะครับหวอตัวนี้ 6.5 นิ้วก็ ดังลั่นนะครับ 6.5 นิ้ว ของนี้นะครับ นี่ก็เป็นหางของเขาอีกนะครับ นี่หาง อันนี้หัว นี่หางนะครับ นี่ สวยงามครับ มีรอยบุบเล็กน้อย แต่ก็สวยอยู่นะครับ บังฝุ่นก็ใหญ่ดีนะครับ นี่ นี่นะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ เครื่องดูเครื่องเลยนะครับนี่ นี่นะครับ คัดตรงคัดสีก็สวยนะครับสวยงามแต่นี้ยังไม่ได้ล้างนะครับ อ๋อน่าจะยังไม่ได้ล้างเลยแหละนี่ ถ้าล้างมันต้องเลี่ยมกว่านี้แน่นอนครับ อันนี้ก็ปัดเงา ปัดเงา นี่นะครับสวยๆครับ เดี๋ยวผมพาไปดู มุมกล้องสวยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นรถที่ซ่อมนะครับนี่ก็ รถผมก็ซ่อมอยู่ตรงนู้นนะฮะ ของผมเองนะ นี่ ประมาณนี้ครับ สวยงามมากนั้นเลยนะครับ นี่นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
อยากโดนช้อนแกงว่ะ แจ็คแปปโฮ